สวัสดีค่ะทุกคน มาทักทายกันวันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ พรุ่งนี้หลายคนก็จะได้หยุดพักผ่อนกันแล้วดีใจด้วยนะ <laughs> ส่วนพรุ่งนี้นันนี่ก็ติดภารกิจค่ะ วันนี้เลยมาค่ำหน่อยนะคะ ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเงียบหายไปไหน <laughs> มาค่ะ วันนี้นันนี่พาทุกคนมาชมอีกจุดสำคัญของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้กันค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือยัง วันนี้พามาชมจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีสามยอด ที่เชื่อมต่อกับสถานีสามยอดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะทุกคน ซึ่งล่าสุดหน้างานได้มีการปิดพื้นที่เตรียมสร้างแล้วนะคะ โดยจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่ออาคารเข้าด้วยกันจะอยู่บริเวณชั้นชานชาลาสถานีสามยอด ใต้ทางเข้าฝั่งถนนมหาชัยแยกสามยอดค่ะ เวลาเพื่อนๆมาใช้บริการสถานีสามยอดลองสังเกตดูนะคะ ตรงสุดปลายอาคารมีจุดกั้นสีม่วงๆใช่เลยค่ะ ในอนาคตจุดนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลองนึกภาพบรรยากาศผู้คนมากมายมาเปลี่ยนสถานีน่าจะคึกคักพอสมควรค่ะ จะว่าไปที่สถานีก็เหมาะทำเมโทรมอลเหมือนกันนะคะ อยากให้ทำเพราะใกล้บ้านดี <laughs> สำหรับสถานีสามยอดเดิมชื่อสถานีวังบูรพา สาเหตุที่เปลี่ยนเนื่องจากมีการย้ายตำแหน่งสถานีใหม่ค่ะ อุ๊ย ไฟกระพริบให้อารมณ์หลอนๆนะคะ <laughs> โดยสถานีสามยอดมีทางขึ้นลงสถานีทั้งหมดสี่ทาง ทางขึ้นลงที่หนึ่งอยู่ที่หัวมุมถนนหลวง ทางขึ้นลงที่สองและสามตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุง โดยจุดที่เชื่อมต่อกับตัวสถานีสายสีน้ำเงินก็จะอยู่พิกัดนี้ค่ะ และจุดขึ้นลงที่สี่ตั้งอยู่ภายในสวนลมมณีนาถจ้า จากเท่าที่สังเกตด้วยสายตานะคะ เอาเท่าที่เห็นนะ เพราะงานส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินไม่ได้เห็นอะไรมากมาย <laughs> งานก่อสร้างตามจุดต่างๆค่อนข้างคืบหน้าไปได้เยอะอยู่พอสมควร ส่วนตัวนั้นนี่คิดว่าก็น่าจะเสร็จตามแผนค่ะ อดทนรออีกนิดนะ ไม่นานเกินรอได้ใช้บริการอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคนที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านจุดก่อสร้างอาจจะไม่ได้รับความสะดวกในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ สุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนบาย